ภารกิจสุดกล้าของเหล่าทหารแคนาดา ที่ได้ยกพลขึ้นบุกชายหาดที่อันตรายที่สุดบนชายฝั่งนอร์มังดีในวันดีเดย์ 22:30 น.ในวันที่ 5 มิถุนายนในปี 1944 เหนือช่องแคบอังกฤษ กองพันร่มแคนาดาที่ 1 จำนวน 110 นาย ต้องออกไปทำภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของพวกเขาที่ต้องเข้าร่วมรบจริงๆ ส่วนนี้ก็คือสิบตรีแดนเอติแกนถูกส่งมาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ด้วย เมื่อโลกเข้าสู่สงครามมาเกือบ 5 ปี เครื่องจักรสงครามฆ่าคนไปแล้วหลายล้านคน และยุโรปก็อยู่ภายใต้การปกครองของนาซี แต่ก็ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว หลังการวางแผนกระโดดร่มกว่า 2 ปี ก็ถึงเวลาดีเดย์ แผนของพวกเขาก็คือ ยกพลจำนวนมหาศาลเข้าตีกองกำลังของฮิตเลอร์ในยุโรป ปฏิบัติการครั้งนี้ไม่รอดก็ตาย ถ้าเอาชนะฮิตเลอร์ไม่ได้ ทุกคนก็ไม่รอด ชายฝั่งที่มีชื่อรหัสว่าโซโก ยูทาโอมาฮาและทหารแคนาดาก็มีเป้าหมาย เขายึดชายหาดที่ถือว่าอันตรายที่สุดที่มีชื่อว่าจูโน เหล่าพลร่มต้องลงไปยังใจกลางฝรั่งเศสที่มีนาซียึดครอง 9 ชั่วโมงก่อนที่กองกำลังที่เหลือจะเข้าโจมตีชายหาด เรือเกือบ 7,000 ลำข้ามมายังช่องแคบอังกฤษพร้อมทหาร 160,000 นาย นี่แหละวันดีเดย์การโจมตีทางทะเลครั้งใหญ่ที่สุด และพวกเขาเหล่าพลร่มคือแนวหน้า ในเวลาเดียวกันที่เรือ HMCS Prince David และนี่ก็คือร้อยโทบิลเกรสันกองกำลังทหารราบที่ 7 หน่วยปืนไรเฟิลที่ 3 กองพลแคนาดา ลูกน้องในกองพันของเขาอยู่บนเรือมา 3 วันแล้ว ส่วนมากก็จะเมาเรือ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ แต่ก็ต้องทนให้ได้ พวกเขาถูกเลือกให้เป็นหน่วยแรกในการเข้าโจมตีชายหาด และมันก็เป็นครั้งแรกของพวกเขาในสนามรบนี้ด้วย ทหารส่วนมากก็ยังอายุไม่เยอะ ยังเด็กๆกันอยู่เลย ส่วนนี้ก็คือผู้บัญชาการรถถังลีโอกาลิปีฮัสซาที่ 1 แคนาดา กองร้อยอาวุธที่ 6 สภาพกองร้อยของพวกเขาก็ไม่ต่างจากทหารราบสักเท่าไหร่อ้วกกันตลอดเส้นทางเพราะเมาเรือ รถถังของพวกเขาเป็นอาวุธลับออกมาเพื่อวันดีเดย์เพราะมันสามารถแล่นลงทะเลได้ เรียกว่า duplex drive รถถังเชอร์แมนพร้อมกับผ้าใบที่พองลม เป็นรถถังกันน้ำมีใบพัดที่เพลารถมันเป็นรถถัง 12 ตันที่ลอยน้ำได้ ตัดกลับมาทางด้านหน่วยพลร่ม ตอนนี้พวกเขาก็เข้าใกล้จุดปล่อยตัว เป้าหมายอยู่หลังเขตข้าศึก 15 ไมล์จากชายฝั่งที่จะมีการเข้าโจมตีครั้งใหญ่ เหล่าทหารพลร่มต้องรีบลงให้ถึงพื้นให้เร็วที่สุดก่อนที่พวกเขาจะโดนสอยร่วงกลางอากาศ 23:55 นาทีที่เรือ HMCS เหล่าทหารราบก็กำลังวางแผนในการจะยกพลขึ้นหาด ก่อนหน้านี้หาดที่จะยกพลขึ้นยังคงเป็นความลับและไม่มีใครได้รู้ จนมาถึงวันนี้จึงได้รู้ว่าที่ที่พวกเขาจะยกพลขึ้นบกก็คือชายฝั่งนอร์มังดี อเมริกันบุกที่หาดยูทาห์และโอมาฮา อังกฤษบุกหาดโกลและซอลและพวกเขาแคนาดาต้องยกพลขึ้นบกที่จูนี่บีช ทหารเยอรมันใช้เวลากว่า 4 ปี เปลี่ยนชายฝั่งฝรั่งเศสเป็นป้อมคอนกรีต มีบังเกอร์เป็นร้อยร้อยไมล์ทั้งปืนหนัก ลวดหนาม สนามเพาะ ตามที่หน่วยข่าวกรองบอก หาดจูโนบีที่ทหารราบแคนาดาจะยกพลขึ้นบก มีทหารเยอรมันมากกว่า 8,000 นาย แถมยังมีป้อมปราการที่ใหญ่ที่สุดในแอตแลนติกของฮิตเลอร์ พวกเขาเหล่าทหารต่างคิดว่าพวกเขาคงไปไม่ถึงฝั่ง แต่แค่ไม่มีใครพูดออกมาก็แค่นั้น ทางด้านทหารทั้ง110 นายของหน่วยพลร่มที่ 1 แคนาดา ก็ได้กระโดดลงตามจุดที่ได้กำหนดเอาไว้ พวกเขาได้ปฏิบัติการในตอนเช้าตรู่ทั้งหมดถูกปล่อยลงทะเลประมาณ 2 ไมล์นอกฝั่ง และต้องลงถึงพื้นก่อนทหารราบจะมาถึงทำการบุกโจมตีกองกำลังรักษาการของเยอรมันใกล้เมืองที่ชื่อว่าเวลี่วิลและทำการเข้ายึดปืนใหญ่ให้ได้ ก่อนที่พลร่มกว่า 2,000 นายจะมาถึง ถ้าล้มเหลวพลร่มที่จะมาถึงก็คงเละ แดนเขาได้โรยตัวลงจนมาถึงพื้น แต่เขาก็ไม่รู้นะครับว่าตัวเองอยู่ตรงจุดไหน และจะไปทางไหนเพื่อไปถึงจุดรวมพล แถมยังเกือบโดนระเบิดจากเครื่องบินของฝ่ายตัวเองอีกต่างหากจนมาเจอกับจูดี้ที่เขาก็พลัดหลงจากหน่วยเหมือนกัน 6 มิถุนายนในปี 1944 ดีเดย์กองเรือได้แล่นเข้ามาใกล้แนวชายฝั่งของนอร์มังดี และได้กระหน่ำยิงปืนใหญ่เข้าถล่มชายฝั่งไม่ยั้งส่วนทหารราบก็ได้มาวางแผนทำภารกิจในการบุกฝ่าลวดหนามที่อยู่บนชายหาดและเข้ายึดป้อมปืนให้ได้ เกรสันได้บอกกับทหารทุกคนว่าให้ลุยไปให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องหยุดช่วยคนเจ็บ ห้ามใครหยุดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน่วยแพทย์ พวกเขาได้แต่หวังนะครับว่าการโจมตีด้วยปืนใหญ่ของกองเรือจะถล่มที่นั่นไม่มีอะไรเหลือแล้ว หลัง 3 วันในทะเล ในที่สุดเหล่าทหารราบก็ได้ลงเรือเล็กเพื่อตรงไปยังชายหาด เรือแต่ละลำสามารถบรรจุได้ 36 คน ตามแผนพวกเขาต้องขึ้นฝั่งทันทีหลังจากการโจมตีของเรือหยุดลง 6:17 นาทีดูเหมือนว่าสภาพอากาศจะเลวร้าย มีคลื่นลมแรง ผู้การเรือไม่อนุมัติให้นำรถถังลงในน้ำในตอนนี้ แต่จารีโอก็บอกนะครับว่ายังไงก็ต้องเอารถถังลงน้ำให้ได้ ไม่งั้นพวกทหารราบก็คงไม่รอด ถึงผบ.ของเรือจะบอกว่ามันอันตรายเกินไป แต่ทุกคนในกองร้อยอาวุธที่ 6 ก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อ พลรถถังทั้งหมด 19 คนรู้สึกว่าต้องมีโอกาส หลังจากที่รถถังคันแรกลงสู่น้ำพวกเขาก็ต่างคิดกันว่าจะมีสักกี่คันไหมที่ขึ้นถึงฝั่งได้ 7:21 นาทีแดนกับจูดี้ที่พลัดหลงจากหน่วยพลร่มของเขาก็ได้เดินทางมาจนถึงเป้าหมายกองรักษาการของฝ่ายศัตรูที่เวลี่วิลพวกเขามาถึงช้ามากและพบว่าหน่วยของพวกเขาได้เปิดฉากปะทะกับพวกศัตรูเรียบร้อยแล้วผู้พันแม็กคลาวตายและหน่วยพลร่มที่1ของแคนาดาก็เหลือกันแค่17คนจาก110คน ตอนนี้พวกเขาไม่สามารถผ่านป้อมปืนกลของพวกเยอรมันเข้าไปยึดพื้นที่ได้แถมยังมีทุ่นระเบิดอีกมากมายใจแม็กฟี่บอกกับแดนว่าตอนนี้กำลังคนไม่พอทำอะไรยังไม่ได้คงต้องยันเอาไว้จนกว่าจะมีกองหนุนมาช่วยแต่ถ้ารอนะครับก็คงไม่ทันการแดนจึงอาสาที่จะเข้าไปสอดแนมให้เพื่อหาจุดที่จะผ่านกำแพงเข้าไปทำลายป้อมปืนให้ได้โดยที่เขาได้เข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นไปบนหลังคาสอดแนมดูพวกเยอรมันและบ้านหลังนี้ล่ะครับที่ผู้การแม็กคลาวเปิดฉากปะทะกับพวกศัตรูจนต้องตาย แดนคิดว่าถ้าเขาไม่หลงทางก็คงเป็นเขาที่ต้องมาจบชีวิตที่นี่แถมเขาก็เพิ่งเคยเห็นคนตายต่อหน้าเป็นครั้งแรกด้วย แดนได้ขึ้นไปบนหลังคาจนเห็นเส้นทางของพวกเยอรมันในการใช้หลบทุ่นระเบิดและเห็นช่องข้างๆกำแพงที่พอจะแอบผ่านเข้าไปได้ ส่วนทางด้านหน่วยรถถังเนื่องจากสภาพอากาศอันเลวร้ายมีคลื่นลมแรงทำให้เกิดความล่าช้าแถมรถถังคันที่จ่าลีโออยู่ก็โดนคลื่นซัดจนผ้าใบลมเกิดรอยรั่วน้ำทะลักเข้ามาในรถพวกเขาหวังว่าจะไปให้ถึงหาดก่อนพวกทหารราบแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ยากแล้ว พวกเขาเดินทางได้ช้าและถ้าไม่มีปืนหนักจากรถถังเหล่าทหารราบก็เหลือโอกาสรอดน้อยลง เวลา 7:33 น.ส่วนของแนนกรีนหาดจูโนบีชเหล่าทหารราบก็ได้เข้าใกล้ชายหาดขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ปืนใหญ่บนเรือหยุดยิงแต่เนื่องสภาพอากาศจึงทำให้พวกเขาถึงหาดช้ากว่ากำหนด เมื่อมาถึงช้าก็ยิ่งทำให้พวกเยอรมันมีโอกาสรวมตัวกันมากขึ้นแถมตอนนี้ยังไม่มีหน่วยรถถังมาถึงหาดเลยสักคัน หลังจากที่ทหารราบหน่วยที่เกรสันดูแลมาถึงหาดพอเปิดประตูเรือและทหารคนแรกออกไปก็โดนปืนกลของฝ่ายเยอรมันยิงใส่ทันทีคนที่เหลือก็ต่างพากันวิ่งออกจากเรือเพื่อที่จะขึ้นหาดให้ได้แต่ก็โดนยิงบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ ส่วนคนที่ยังเหลือรอดก็ได้วิ่งขึ้นมาถึงชายหาดแต่ก็โดนฝ่ายเยอรมันสาดกระสุนมาใส่ไม่ยั้งทั้งปืนกลปืนครก ไม่ถึง5 นาทีเกรสันก็ต้องเสียลูกน้องไปเกือบหมดแต่เนื่องจากชายหาดแทบไม่มีที่หลบที่เหลือทั้งหมดต้องรีบบุกขึ้นไปยึดลังปืนของเยอรมันให้ได้แต่ถึงพวกเขาจะระเบิดลวดหนามเข้าไปได้แต่ก็ยังฝ่าปืนกลเข้าไปไม่ได้ไม่มีรถถังไม่มีหน่วยสนับสนุนตอนนี้พวกเขาติดกับอยู่หลังรั้วลวดหนามจนมีรถถังคันหนึ่งโผล่ขึ้นมารถถังคันนั้นก็เป็นคันที่จารีโออยู่ถึงผ้าใบลมของพวกเขาจะรั่วแต่ก็มาถึงหาดจนได้รถถังของพวกเขาก็เป็นเพียงคันเดียวและคันแรกที่ขึ้นมาบนชายหาดได้ที่เหลือไม่จมก็น่าจะกระจายไปตามจุดต่างๆพวกเขามาช้าไม่กี่นาทีแต่ที่หาดก็เต็มไปด้วยศพจำนวนมากพอขึ้นบนฝั่งจารีโอก็ได้สั่งบรรจุกระสุนทันทีและเล็งไปยังป้อมปืนของฝ่ายเยอรมันเพื่อยิงช่วยทหารราบเมื่อรถถังมาช่วยเกรสันก็ได้บอกให้ลูกน้องของเขายิงคุ้มกันให้กับเขาเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปยึดลังปืนของพวกเยอรมันได้ ส่วนทางด้านรถถังตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเพราะเยอรมันก็มีปืนใหญ่ต่อต้านรถถังและดูเหมือนว่าปืนใหญ่ของเยอรมันจะอยู่ในป้อมปราการคอนกรีตหนาเป็นพิเศษอีกด้วยเนื่องจากกระสุนรถถังของพวกเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อถล่มป้อมปราการคอนกรีตหนาขนาดนั้นได้พวกเขาจึงต้องเปลี่ยนเป้าหมายและยิงจัดการกำลังปืนกลของเยอรมันที่กำลังยิงทหารราบแทนไม่นานทหารราบแคนาดาก็สามารถเข้ายึดลังปืนกลของเยอรมันได้แต่ป้อมปืนใหญ่นะครับยังเป็นอุปสรรคเกรสันจึงพยายามหาเส้นทางนะครับเข้าไปยึดป้อมปืนใหญ่ให้ได้เขาได้ลัดเลาะไปตามแนวหญ้าและเพื่อนทหารคนอื่นก็พยายามยิงคุ้มกันเอาไว้ให้จนเกรสันนะครับสามารถเข้ามาชิดป้อมปืนได้และก็โยนระเบิดเข้าไปเพื่อจัดการคนที่อยู่ด้านในหลังจากที่ระเบิดทำงานเขาก็ได้รัวปืนกลเข้าไปอีกจนหมดแม็กและในขณะที่เขากำลังใส่กระสุนปืนระเบิดก็ได้ถูกโยนออกมาหาเขาพอดีดีที่เกรสันนะครับมีสติรีบหยิบและปากลับเข้าไปทันทีก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้น หลังจากเสียงเงียบลงเกรสันก็ได้เข้าไปสำรวจภายในและพบว่าในบังเกอร์มีชั้นใต้ดินที่สร้างเป็นอุโมงค์ลับใช้ในการไปมาหาสู่ของพวกเยอรมัน เกรสันค่อยๆเดินสำรวจไปตามเส้นทางในอุโมงค์เรื่อยๆจนเจอเข้ากับศูนย์สั่งการเกรสันถือระเบิดเข้าไปในห้องทุกคนยืนนิ่งและเงียบและลูกน้องของเกรสันก็ตามมาพวกเขาสามารถยึดกองบัญชาการใต้ดินเอาไว้ได้ ตอนนี้หน่วยพลร่มนับพันคนกำลังมุ่งหน้าเพื่อเข้ายึดฝรั่งเศส หน่วยพลร่มแคนาดาที่1ที่มาก่อนหน้าจึงต้องรีบยึดป้อมปืนเพื่อป้องกันจุดโรยตัวให้ได้เวลา 8:23 น.หลังจากที่แดนเห็นช่องที่พอจะแอบเข้าไปจัดการกับปืนใหญ่ได้จึงได้รีบลงจากหลังคาเพื่อมาบอกแผนกับจ่าแม็กฟี่โดยให้มอลอนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อยิงล่อเอาไว้ส่วนแดนกับจ่าแม็กฟี่จะแอบคลานเข้าไปจัดการทั้งสองต้องเข้าไปใกล้ป้อมปืนที่สุดเพื่อใช้ปืนครกนะครับยิงถล่มใส่ปืนใหญ่ หลังจากที่นัดแนะกันเรียบร้อยก็ได้เวลาทำตามแผนหลังจากที่โมลอนได้ให้สัญญาณทุกคนที่เหลือก็ได้กระหน่ำยิงใส่ป้อมปืนกลทันทีเพื่อเบนความสนใจของทหารเยอรมันจนแดนกับแม็กฟี่สามารถแอบผ่านเข้าไปจนได้ ทั้งสองรีบวิ่งตามเส้นทางที่ทหารเยอรมันใช้เพื่อหลบทุ่นระเบิดจนสามารถเข้าใกล้ปืนใหญ่ของเยอรมันได้ทั้งคู่ไม่รอช้ารีบเตรียมปืนและกระหน่ำยิงปืนครกใส่ไม่ยั้ง ส่วนคนที่เหลือด้านนอกนะครับก็สามารถจัดการกับป้อมปืนกลได้และก็เข้ามาสมทบเพิ่มจนเยอรมันต้องยอมจำนน หน่วยพลร่มที่1ของแคนาดาสามารถเข้ายึดพื้นที่ได้และจับเชลยศึกได้มากกว่า80คนนี่เป็นปฏิบัติการครั้งแรกของหน่วยพลร่มแคนาดา ส่วนทางด้านรถถังหลังจากที่สามารถยึดชายหาดได้จ่าลีโอกับพลรถถังของเขาก็ได้ขับรถเข้าตัวเมืองเพื่อสนับสนุนทหารราบต่อ และดูเหมือนว่ากองกำลังหมายเลข3จะเหลือเพียงพวกเขาเท่านั้น เวลา 8:45 น.ที่หาดจูโนบีช กำแพงของฮิตเลอร์ในที่สุดก็ถูกตีแตกจับเชลยเยอรมันได้มากมาย สงครามยุติแล้ว แต่ชัยชนะในครั้งนี้ก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียจำนวนมากเช่นกัน ในวันนั้นกองพลแคนาดาสามารถบุกเข้าฝรั่งเศสได้ลึกกว่ากองทัพพันธมิตรอื่นๆ สมรภูมิในนอร์มังดีแค่จุดเริ่มต้นหลังจากนั้น1 ปีฮิตเลอร์เป็นฝ่ายแพ้สงคราม ทหารแคนาดา 16,000 นายเข้าบุกในวันดีเดย์เกือบ 1,000 นายไม่ตายก็บาดเจ็บ
ลูอิส แอปเปิล เบอร์นิงเสียชีวิตในหน้าที่ในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1944 ฮาวิชีฟ ดิฟเวอร์ เสียชีวิตในหน้าที่ในวันที่ 6 ตุลาคม ปี 1944 จ่าโมเชอร์ แม็กฟี่ เสียชีวิตในหน้าที่ในวันที่ 12 เมษายน ปี 1945 แดน ฮาติแกน รอดชีวิต เป็นครูสอนประวัติศาสตร์ในคาลแกรี อัลเบอร์ตา และดูแลครอบครัว ลีโอ แกริเป้ รอดชีวิต หลังสงคราม เขากลับไปอาศัยอยู่ในคาลเซอร์แมร์ นอร์มังดี เมืองที่เขาได้ช่วยเอาไว้ บิล เกรสัน รอดชีวิต ในปฏิบัติการจูโนบีช เขาได้รับรางวัลเหรียญกล้าหาญ เขากลายเป็นผู้สนับสนุนสิทธิของทหารผ่านศึก
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบ ถ้าผมสปอยผิดพลาดประการใด หรือพูดชื่อตัวละครผิด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ